สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับผม ดาวมฤตยูครับ เป็นดาวที่ค่อนข้างมีความสำคัญและเป็นที่พูดถึงกันมากนะครับสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวทั้งหลายนะครับ ดาวมฤตยูจะย้ายในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในคลิปดีได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และนะพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็มีผู้สนับสนุนใจดีเข้ามาแล้ว นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ขาวละออนะครับ ผลิตภัณฑ์สมุนไพร นะครับ มีทั้ง ยาและก็มีทั้งอาหารเสริมนะครับ มากมายก็เข้าไป เลือกชมกันได้นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ขาวละออนะครับ ก็มีช่องทางการติดต่อมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะครับ Facebook Line นะครับลาซามอก็มีนะครับ แล้วก็มีขาวละออช็อปด้วยนะ ช่องทางการเลือกซื้อช่องทางการจำหน่ายสามารถเข้าไปได้ เลยนะครับ ก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ขาวละออมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สนับสนุนกันนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษครับผม นะลัคนาราศีเมษนะดาวมฤตยูก่อนอื่นผมขอเกริ่นยาวๆก่อนเนาะดาวมฤตยูที่มา คือดาวมฤตยูเนี่ยก็เป็นดาวเรียกว่าเป็นดาวพระเคราะห์หนึ่งใน ระบบสุริยะจักรวาลนะครับในโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นเนี่ย เราไม่ได้มีมฤตยูมาตั้งแต่แรกนะครับ ทีเนี้ยแต่ก่อนเราใช้ดาว8ดวงเท่านั้นเองนะดาว8ดวง แล้วก็เริ่มขยับเริ่มมีดาวเกตดาวมฤตยูเข้ามานะราหูก็มาทีหลังแต่ก่อนก็มี7ดวงด้วยซ้ำนะครับทีนี้ดาวมฤตยูครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อน ยูเรนัสนะครับยูเรนัสเนี่ยที่มาก็คือชื่อของเทพเจ้ากรีกนะคืออูรานอสนะครับอูรานอสนะกรีกพอเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นยูเรนัสยูเรนัสนะครับอูรานอสก็เป็นเทพที่ เป็นพ่อของโครนอสนะ <laughs> แล้วก็เป็นปู่ของซูสด้วยนะเนี่ยนะครับก็ ที่ความหมายน่ากลัวเพราะว่าชื่อคือเทพอูรานอสเนี่ยเป็นเทพที่เรียกว่าเขาเรียกว่ากลัวลูกจะมาแย่งชิงบัลลังก์ของความเป็นเทพเจ้าอ่ะก็ฆ่าลูกทั้งหมดแล้วก็จะเหลือสักคนหนึ่งอ่ะและคนที่เหลือเนี่ยมันก็จะกลับมา ฆ่าและชิงบัลลังก์ขึ้นมาได้เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยนะก็เทพนิยายเกก็จะเป็นแนวนี้นั้นความหมายก็เลยดูว่ามันโหดร้ายนะคลอดปุ๊บบีบคอทิ้งปั๊บอะไรอย่างลักษณะอย่างเงี้ยนะจนกระทั่งมีคนรอดมาได้อะไรเงี้ยแล้วก็คือโครนอสนี่แหละนะครับแล้วโครนอสก็ไปทำกับ ลูกๆต่อไปก็จะมีลูกขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นความหมายก็เป็นลักษณะของ ความน่ากลัวเนาะยูเรนัสเนี่ยแล้วก็บางครั้งเนี่ย ในทางโหราศาสตร์ก็ไปเปรียบเทียบกับว่าถ้ามีเทวดาสักองค์หนึ่งที่มาเป็นตัวแทนของดาวมฤตยูเนี่ยเขาก็ใช้ พระยมนะหรือพญายมเนี่ยก็หมายถึงความตายความสูญเสียความ จบสิ้นทั้งหลายเนี่ยความน่ากลัวก็เลยติดภาพว่าเอ้ยดาวมฤตยูเนี่ยแหมมันน่ากลัวที่มฤตยูมันแปลว่าลึกลับถูกไหมลึกลับซับซ้อน ดาวมฤตยูครับจะย้ายจากลัคนาราศีเมษเข้าสู่พฤษภนี่ชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นยังไงลัคนาราศีเมษเนี่ยนะทายค่อนข้างที่จะเห็นภาพกว้างครับ เพราะว่าลัคนาราศีเมษนะเป็นลัคนาของดวงเมืองนะดวงเมืองไทยแล้วก็ดวงโลกนะโลกเราเนี่ยอยู่ลัคนาราศีเมษ ดวงงั้นคนลัคนาราศีเมษอะทิศทางของสภาพเศรษฐกิจการเมืองสังคม วัฒนธรรมหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นเทรนด์ของโลกเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษก็จะตามทัน นะเขามันไปด้วยกันเป็นลัคนาเดียวกันอ่ะดาวมฤตยูครับเข้าเรือนการเงิน ทีนี้หลายคนก็กังวลและเรื่องเงินนี่มันเรื่องสำคัญของชีวิต นะมฤตยูเข้ามามันจะเป็นยังไงเลขศูนย์ซะด้วยความหมายรู้สึกกลัวเหลือเกินเลขศูนย์นะกลัวว่าเงินมันจะกลายเป็นเหลือ0 บาทใช่ไหมไม่ใช่หรอกครับ คือการเงินของท่านน่ะไม่ใช่ไปดูดาวมฤตยูครับ ต้องไปดูที่ดาวพระศุกร์ เพราะดาวพระศุกร์คือดาวเจ้าเรือนการเงินเข้าใจไหมดาวศุกร์เข้าเรือนการเงินมฤตยูเนี่ยจะอยู่เรือนไหนก็ตามจะอยู่ราศีไหนก็ตามเนี่ย มันต้องตามไปดูบ้าน ดูเจ้าของว่าเขาเป็นใครเจ้าของคือดาวพระศุกร์7 กรกฎาคมเนี่ยดาวพระศุกร์สถิตที่ราศีพฤษภเป็นไงเป็นเกษตร มีความมั่นคงฉะนั้นมฤตยูเข้ามาเนี่ยเหมือนแขกเนี่ย นะ มาถึงเจอเจ้าของบ้านเนี่ย ถูกไหม อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามา สู่ฮก <laughs> มาเคารพนบนอบเพราะเจ้าของบ้านเขาอยู่เนี่ยดาวมฤตยูเข้ามาปั๊บเนี่ยเป็นไง มันยิ่งตอกย้ำยิ่งส่งเสริมให้การเงินของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมันมีความชัดเจน นะ มันมีความเปลี่ยนแปลงแน่นอนสำหรับดาวมฤตยูความหมายของดาวมฤตยูคือการเปลี่ยนแปลงและไม่ใช่เปลี่ยนแบบธรรมดาเปลี่ยนแบบปฏิวัติคือเปลี่ยนไปแบบไม่เหมือนเดิม เข้าใจไหมทีนี้มฤตยูเนี่ย มันไม่ได้แสดงผลแบบฉับพลันทันใดนะหลายอย่างที่หลายคนเข้าใจกันนะว่าเฮ้ยมฤตยูมาปุ๊บ7 กรกฎาคมการเงินฉันจะต้องรวยล้นฟ้าหรือว่าจะต้องยากจนติดดินมันไม่ใช่อย่างนั้นครับดาวมฤตยูคำว่าปฏิวัติเนี่ย มันหมายถึงค่อยๆเปลี่ยน ปฏิรูปค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆแบบ เอาง่ายๆว่า7ปีที่ผ่านมาที่มฤตยูทับลัคนาราศีเมษเนี่ยท่านมองย้อนกลับไป7ปีสิ ถูกไหมปี65ใช่ไหมย้อนกลับไปก็ปี58นะ57 58เนี่ย7-8 ปีที่ผ่านมามันเป็นยังไง มันเปลี่ยนไปถูกไหมมันเปลี่ยนไปไม่เหลือเขาเดิมเลยเอาง่ายๆประเทศไทยก็เห็นชัดว่า7ปีที่ผ่านมามันเปลี่ยนไป นะ เปลี่ยนทั้งอะไรเปลี่ยนทั้งระบบการเรียกว่าการปกครองเปลี่ยนทั้ง ทุกอย่างอะนะเท่าที่เราเห็นกันมาเนี่ยเปลี่ยนหมด แต่ถามว่ามันเปลี่ยนแบบฉับพลันทันใดไหมไม่ใช่มันค่อยๆเปลี่ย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 นนะแต่ละปีมันเปลี่ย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 นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยพ้นมาเนี่ย2565เนี่ย ย้อนกลับไปมันเหมือนเดิมไหมไม่เหมือนเดิม ฉะนั้น ช่วงนี้แหละครับชาวลัคนาราศีเมษดาวมฤตยูเข้าเรือนการเงินการเงินของท่านจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง โดยในภาพรวมเนี่ยอย่างที่บอกครับการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่ว่าจำนวนมากขึ้นหรือน้อยลงแต่ลักษณะการเปลี่ยนแปลงในการถือครองสินทรัพย์ มันจะไม่เหมือนเดิม ทิศทางของโลกทิศทางของ วัฒนธรรมทางการเงินทิศทางของเศรษฐกิจ มันเปลี่ยนครับ นะ ที่ง่ายๆเท่าที่ผมสังเกตดูนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะเงินกระดาษจะเริ่มหมดไป นะเดี๋ยวนี้เราก็โอนใช้แอปพลิเคชันโอนนะใช้ net banking นะใช้เงินดิจิตอลใช้อะไรต่างๆนานานะแม้แต่ขนาด เอาง่ายๆทองคำหรือที่ดินเดี๋ยวนี้เราซื้อขายผ่านแอปกันแล้วนะครับ เราซื้อผ่านแอปกันแล้วนะครับ นะแทบเดี๋ยวนี้ซื้อที่ดินไม่ต้องไปดูเลยนะครับ นะอาจจะไปดูบ้างแต่หมายถึงว่าโดยหลักการเนี่ยมันไม่ต้องเสียเวลาแบบ ไปเดินไปหานายหน้าเที่ยวเข้าเที่ยวออกอะไรไม่ต้องแล้วครับ เดี๋ยวนี้เขามีแอปนายหน้าแล้วครับกดเข้าไปดูในเลือกเลยจะดูหลังไหนอะไรยังไงดูราคาดูอะไรพูดคุยกันเสร็จสรรพถึงเวลาไปดูสถานที่จริงในกรณีที่แบบเป็นบ้านที่อยู่อาศัยถูกไหม เนี่ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะ แล้วเนี่ยทิศทางทางการเงินมันจะเปลี่ยนไป นะฉะนั้นรูปแบบการถือสินทรัพย์ ของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยพูดง่ายลัคนาราศีเมษมฤตยูจะมีผลในเรื่องการเงินของท่านแน่นอน เข้าเรือนการเงิน นะครับ มันมีคำทำนายบางคำทำนายเขาบอกบางคนเนี่ย เศรษฐีใหม่มันจะเกิดขึ้น นะเศรษฐีเก่ามันก็จะจบไปเมื่อมันเป็นไปได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ดาวมฤตยูย้ายเข้าเรือนการเงินเนี่ย ค่อนข้างชัดเจน นะครับเพราะว่ามฤตยูเนี่ยครบรอบเนี่ยก็84 ปีจะย้ายครบ รอบหนึ่งครั้ง84 ปีที่แล้วก็เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่2พอดีเป๊ะเลยครับ พอดีเป๊ะเลยครับ นะมฤตยูย้ายเข้าราศีพฤษภเนี่ย นะ ประมาณ กันยา2482เนี่ย2482เนี่ยมฤตยูย้ายเข้าสู่พฤษภ ใช่ไหม ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่2ครับ ใช่ไหมแล้วตำแหน่งพฤหัสก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับตามสถิตินะเสารู้สึกว่าเสาจะอยู่ไม่อยู่มังกรก็อยู่ธนูเนี่ยแหละแถวๆนี้แหละ นะ แต่ว่าราหูดวงเดียวตอนนั้นเนี่ยราหูอยู่ที่ตุล แต่ก็ตอนนี้อยู่ที่เมษก็ใกล้เคียงนะเพราะอยู่สลับกันเฉยๆนะทิศทางเป็นอย่างนี้งั้นหนึ่งโอเคมันมีเรื่องของความ เรื่องของความรุนแรง ด้วยนะครับแต่อีกแบบหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นไหมมันเกิดเศรษฐีใหม่ มันเกิดเศรษฐีใหม่ เศรษฐีใหม่คือตอนนั้นคืออะไร ก็ประเทศสหรัฐ ถูกไหมเพราะอะไรเงินดอลลาร์ไง เนี่ยฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทางการเงินแต่ก่อนเนี่ยใช้ทอง นะทุกประเทศไอ้ ค่าเงินมันผันผวนเนี่ยก็ตามมันมีทองคำไว้เป็นตัวหลัก นะแต่หลังจากนั้นเนี่ย84 ปีที่แล้วเป็นไงครับ เมื่อสหรัฐอเมริกา เข้าสู่สงครามก็พิมพ์เงินดอลลาร์ขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยเงินดอลลาร์ก็จะมีบทบาทแล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงครับทั้งโลกก็ยังต้องพึ่งพาเงินดอลลาร์ หรือเราไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะแต่เราบอกเราเห็นสภาพความเป็นจริงว่าเห็นไหมทุกอย่างแลกเปลี่ยนอะไรก็ต้องมีดอลลาร์เป็นตัวกลาง แต่ครั้งนี้มันกลับมาอีกรอบไง มันไม่ใช่ดอลลาร์แล้วไงครับในเมื่อดอลลาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของค่าเงินของแต่ละประเทศ ฉะนั้นมันก็จะมีตัวกลางตัวใหม่ ที่มาแทน ถูกไหมแต่ก่อนเป็นตั๋วเงินแล้วก็มาเป็นทองคำทองคำแล้วก็มาเป็น เงิน fiat นะหรือว่าดอลลาร์หรือว่ายูโรหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะที่มีค่านะ เนี่ย ท่านก็ต้องไปพิจารณาครับชาวลัคนาราศีเมษ ว่าเงินสดที่ท่านมีเงินบาทเนี่ย นะจะมีมากมีน้อยไม่รู้แหละแต่เงินบาทที่ท่านมีท่านจะ ผมแนะนำว่าควรจะแปรรูปและกระจาย ในการลงทุนต่างๆนะครับ ถ้าไม่รู้ทำอะไรเลยอย่างแรกๆก็สลากทั้งหลายสลากออมสินสลากธกส.อะไรต่างๆนานา ดอกเบี้ยจะน้อยหน่อยแต่มันก็คือเป็นการแปรรูปไป นะ ลงทุนในทองคำในอะไรต่างๆนานานะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยภพการเงินของท่านคือราศีพฤษภเป็นธาตุดินนะก็เกี่ยวกับที่ดินก็ดี นะครับคือเราไม่มีทางรู้ได้หรอกว่ามันจะไปทางไหนตอนนี้ก็มีเรื่องของคริปโตเคอเรนซีมีเรื่องของบิตคอยน์เข้ามา นะผมแค่บอกเป็นไกด์ให้ว่า ระบบการเงินโลกจะเปลี่ยน นะเงินกระดาษบางทีมันกลายเป็นกระดาษจริงๆนะครับมันไม่มีค่าขึ้นมา มันโป๊ะเชะเลยนะครับถ้ามันเกิดเหตุขึ้นเพราะอย่างสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ ก็ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่ามันจะเกิด มันเกิดแป๊บเดียวอ่ะนะเยอรมันก็บุกเข้า ฝรั่งเศสเข้าอะไรแป๊บเดียวเองครับนะแป๊บเดียวก็เกิดสงครามโลกแล้ว ฉะนั้นก็แต่ไม่หมายว่าจะเกิดสงครามอีกรอบหนึ่งไม่เชิงนะตอนนี้มันก็มีหึ่มๆกันที่ยูเครนรัสเซียถูกไหมแต่ว่าไอ้สงครามระดับโลกเนี่ย อันนี้ต้องไม่ทำนายแล้วกันนะครับแต่อย่างที่บอกผมจะมองว่ามันจะมี การพลิกผันทางเศรษฐกิจฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเป็นลัคนาเดียวกับดวงเมืองดวงโลกครับถ้าท่านสามารถที่จะแปลสินทรัพย์ได้ทันเนี่ย ถูกไหม ถ้าท่านแปลสินทรัพย์ได้ทัน ไป ยึดครองไปถือในสิ่งที่มันจะมีค่าในอนาคตได้ นะจากที่มีน้อยๆก็สามารถมีมากได้ ถูกไหมแต่อะไรที่ท่านมีไว้เยอะๆแล้วเนี่ย ถ้าท่านไม่ได้เปลี่ยน ใช่ไหมโดยเฉพาะเงินสดนี่แหละเงินกระดาษทั้งหลายนี่แหละถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวเลขอยู่ในบัญชีก็เถอะ นะครับไม่ใช่เงินที่เป็น เงินเป็นก้อนจริงๆแต่เป็นเงินที่อยู่ในบัญชีก็เถอะก็ต้องเขาเรียกว่าขยับขยายย้ายสินทรัพย์ให้ดี นะลัคนาราศีเมษในเรื่องการเงินชัดเจนนะครับดาวมฤตยูย้ายครั้งนี้7 ปีนะครับค่อยๆไม่ต้องใจร้อนไม่นะแค่เตรียมการไว้เฉยๆนะเตรียมการไว้เฉยๆว่ามันจะเป็นยังไง แต่ถามว่าดีไหมทิศทางผมมองว่าดีนะเพราะอะไรตอนมฤตยูย้ายเข้าไปไงครับดาวศุกร์เขาเป็นเกษตร ดาวศุกร์ก็เดินดีไปเรื่อยเดินดีไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษทิศทางทางการเงินของท่าน มีแนวโน้มนะเพราะชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนทันคนทันโลก ไปทางไหนก็รู้ เพียงแต่ว่าจะสนใจหรือไม่สนใจแค่นั้นแหละ ถูกไหมบิตคอยคริปโตเคอเรนซีเนี่ยรู้ ฟัง แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องไป ลงกับมันไปลุยกับมัน เพียงแต่เรารู้ว่า มันมีรูปแบบใหม่นะอันนี้คือการเงินรูปแบบใหม่นะเป็นคริปโตเคอเรนซีเป็นเงินดิจิทัล เรารู้เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ถูกจริตส่วนตัวก็ไปลงทุนอย่างอื่นก็ได้ทองคำก็ได้ที่ดินก็ได้หรืออะไรที่มันมีค่างอกเงยขึ้นมานะครับ แต่การเอาง่ายๆผมไม่รู้ว่าท่านมีสินทรัพย์อะไร ถือครองอยู่แต่อยากให้กระจายและปรับเปลี่ยนแค่นั้นเอง นะ ที่เหลือท่านก็ต้องไปคิดพิจารณาแล้วล่ะว่าจะเอายังไงชอบแบบไหนชอบการลงทุนแบบไหนหุ้นไหมทองไหม นะที่ดินไหมนะหรือลงทุนทำธุรกิจไปเลย นะเปิดร้านขายของทำธุรกิจออนไลน์อะไรไปเลยก็ได้เห็นไหมเนี่ยมันก็เกี่ยวกับออนไลน์นะมฤตยู นะครับทำเกี่ยวกับออนไลน์ทำเกี่ยวกับอะไรต่างๆก็เป็นที่มาของเงินทอง นะสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับออนไลน์และราหูก็เนี่ยทับลัคนาด้วยเนี่ยราหูเนี่ยตัวออนไลน์เลย ถูกไหมทำธุรกิจในแนวนี้มีโอกาสประสบผลสำเร็จ นะถ้าเพียงแต่ว่าเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษถ้าถือไว้เยอะตอนนี้ต้องพิจารณาให้ดีนะกระจายไปครับถ้า อย่างน้อยเนี่ย ลงทุนอะไรที่มันความเสี่ยงต่ำ มันก็ยังน่าลงทุนอยู่แต่ต้องมีความรู้นะครับไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตามนะครับ ไปศึกษาหาความรู้นะปรับเปลี่ยนรูปแบบเงินที่ท่านถือครองอยู่นะ อันเนี้ยคือเคล็ดลับของชาวลัคนาราศีเมษเลยสำหรับดาวมฤตยูย้ายครั้งนี้ในปี 2565 ยาวเลยนะ7 ปีมันจะ มีช่วงถอยหลังนิดนึงในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยถอยกลับมาที่เมษอีกครั้งหนึ่ง นะไม่เป็นไรตอนนี้เราลุยไปก่อนตามวิถีของดวงดาว ถอยกลับมาเดี๋ยวมันก็เดินหน้าใหม่เราก็สามารถ พลิกผันพลิก ฟื้นไปได้อีกครั้งนะครับก็ดาวมฤตยูครับย้ายเข้าลัคนา ย้ายเข้าราศีพฤษภเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยถือว่า ผมมองว่าดีนะแล้วอย่าไปกลัวครับดาวมฤตยูนะครับอย่าไปกลัวดาวมฤตยู เพราะ เขาบ้านดาวศุกร์นี่บ้านดาวศุกร์ท่านต้องไปดูดาวศุกร์ถ้าดาวศุกร์มีกำลังดีเดินดีในดวงชะตาดาวมฤตยูมันจะกลายเป็นส่งเสริมเนี่ยเห็นไหมสมมติมีอยู่6 ล้านเนี่ยเห็นไหมศูนย์เติมเข้ามาเป็นไง60นี่ มันเป็นอย่างนี้ได้มันเป็นอย่างนี้ได้นะดาวมฤตยูมันเข้ามามันปฏิวัติพลิกแพลงมันเปลี่ยนมันโอ้โห นะก็ขอให้ทุกท่านมีสตินะคิดให้รอบคอบในเรื่องของการเงินคิดอ่านวางแผนอะไรก็ตามนะครับ นะมองได้แล้วในเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีเมษดาวมฤตยูมาเข้าเรือนการเงินครับ นะก็มองที่ดาวศุกร์นะต้องดูนะว่าดาวศุกร์เดิมของท่านเนี่ยมันอยู่ภพไหน นี่อยู่ภพไหนอยู่ภพดีๆเนี่ยมันก็ได้ยิ่งส่งเสริมเข้าไปในทางที่ดีครับ นะ ก็ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในดาวมฤตยูย้ายนะครับ ก็แค่ใส่ใจเรื่องการเงินบริหารสินทรัพย์ที่มีอยู่ให้ดี นะครับดาวมฤตยูมาดีแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ขาวละออนะครับก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับก็ เข้าไปหาซื้อกันได้นะครับตามช่องทางต่างๆนะที่ได้ เห็นมาในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับขาวละออช็อปนะ ไลน์ Facebook นะครับก็ ติดตามได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ